แล้วสรุปงอนเหรอ <laughs> สวยละกู
งอน คุณไปยืนให้หนุ่มกอดยังไงอะ ไม่รู้เลยกอดก่อนถึงจะหายงอน
<laughs> งั้นงอนต่อไปเลย มันต้องใช้หรือมันต้องมอบ ไม่เคย ไม่เคยให้ใครนะ <laughs> เธอฉันไม่เคยใช้ ฉันไม่เคยทำ มันต้องทำยังไง กอดแล้วก็จบนะ กอดแล้วไม่ต้องให้หมีแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ อยู่ข้างใน คนข้างในก็เยอะ แล้วเดินด้วยแอคด้วย แค่กอดก็พอใช่ไหม
ฉันอยู่คนเดียวมาตั้งนานหลายปี แต่ถ้ามีคุณมาอยู่ด้วยกันก็ดี
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย อะไรยะ อะไรยะคุณน้า
แล้วคุณเด๋อวิ่งมาเห็น
อะไรยะ คุณน้าเมื่อกี้เรายืนนิ่งเลยนะเราไม่ขัดขืนอะไรเลยนะ
Story ตะกี้เป็นยังไงบ้างคะ story ตะกี้เป็นยังไงบ้าง
ฮะ เมื่อกี้ มือมันจบเรื่องเดิมมัน เรื่องเดิมมันเอ้าโอ้โห
อันนี้เล่นทีเผลอเหรอ
เนี่ยแล้วไอ้นี่ยืนนิ่งเลยนะไอ้นี่คือแบบเขาก่อนนี่คือยืนนิ่งเลยนะ
กำลังอึ้งอยู่ไง
โอ้โห
ทำไมอะเด๋อทำไมอะทำไมอะ
เสียใจไปละไปละบ่แม่นวันของเธอ
<coughs> ทำอะไรคะ
แพ็คใหม่แพ็คใหม่
เสร็จหรือยัง ให้ช่วยไหม
ใกล้แล้ว
หายงอนแล้วเหรอ
บอ
เอา <laughs> แต่เสียงเมื่อกี้แบบเหมือนร่าเริงเหมือนปกติดี แล้วสรุปงอนเหรอ <laughs> สวยละกู
งอนงอนด้วยงอนจริงด้วย
แค่ 64,500เองพี่
งอนเรื่อง
คุณไปยืนให้หนุ่มกอดยังไงอะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันเรื่องปกติป่ะ มารียืนเฉยๆเขามากอดเองมารีไม่ได้กอดเขาใช่
ฮะ นี่ใช้คำว่าปกติ
ไม่ก็คนอื่นก็กอดพี่
เอาแล้ว
คุณใช้คำว่า
ชายก็กอด
ปกติ
ปกติได้ยังไงคุณยืนให้หนุ่มอื่นกอดอะต่อหน้าเขาอะ
ใช่ คนอื่นเขาก็กอดมันไม่เกี่ยวกันเฮ้ยพี่ชายก็กอดคนอื่นก็กอดมันเป็นเรื่องผู้หญิงก็กอดผู้ชายก็กอดเป็นเรื่องแบบ
พี่ชายกอดได้ ผู้หญิงก็กอดได้
เอาแล้ว
ที่
นี่คุณยืนให้แบบ
คุณเด๋อ ไม่ที่คุณเด๋อน้องสาวยังกอดทุกครั้งที่เจอเลยอ่ะ
ชายลำดับอื่นกอดอะต่อหน้าต่อตาเขาอะ
เราจะไปรู้
เอาแล้ว
เขาเล่น story เสร็จอะเขาคิดถึงคุณอะเขาวิ่งไปแล้วแบบ
ได้ไงวะ
จนไม่เห็นกับตาจนว่าใจมาเจ็บ คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ Mali ไม่ได้เป็นคนกอดเขา Mali ผิดอะไร Mali ผิดอะไรก่อน
รู้ดิ ผิด
ผิดที่
ผิด คุณไม่ขัดขืนสักคำเลยคุณแบบยืนนิ่งเลยคุณเต็มใจเลย
เราจะ เราจะขัดขืนยังไงอะลีช็อกอยู่ลีอึ้งอยู่
อ้าว อึ้งยังไงเขากอดนี่คืออึ้งคือจังไง
ใช่ ใช่
แล้วเขากอดซื่อๆคือต้องอึ้ง
ใช่
ถ้าบ่เต็มใจก็ต้องขยับตัวหลบเอาจักก้าวหนึ่งอันนี้แบบ ยืนแบบยืนนิ่งเลยยืนแบบยืนนิ่งเลย
มันอึ้งอยู่ไงแบบเออจะให้ทำยังไงอะก็ทำตัวไม่ถูกก็เออแล้วแบบมันก็จะรถไฟชนกันนัวไปหมดแล้วก็อีกคนนึงก็กอดแล้วอีกคนนึงก็มาเห็นจะอึ้ช็อกช็อก
ไม่รู้เลยกอดก่อนถึงจะหายงอน
<laughs> ฉันควรทำยังไงอ่า <coughs> โอ้ย งั้นงอนต่อไปเลย จะงอนต่อใช่ไหม คือพี่แชทอะถ้าพี่แชทดู Mali มาตั้งแต่แรกอะพี่แชทจะรู้เลยว่า Mali อะไม่เคยกอดใครวันนั้นที่ Mali กอดเต๋อที่ ที่แลนด์หรือเปล่าอะ ใช่ไหมที่ลาดกระบังอะก็คือครั้งแรกในเมืองนี้ที่ Mali กอดเขาจากนั้นพี่แชทยังสอนให้ Mali หาอีโมกอดอยู่เลยจำได้ปะ <laughs> Mali ไม่เคยกอดใคร Mali รู้สึกว่ามันแบบ แต่ คนอื่นกอดอะเป็นเรื่องปกติขนาดพี่วอนกอด Mali ทุกครั้งที่เจออะ Mali ก็ไม่เคยกอดกลับนะ <laughs> ไม่ ไม่โอหรือต้องโอต้องโอเหรอ ฉันต้องทำเหรอพวกเธอ ทำไมฉันมาทำอะไรที่นี่ ขอเวลา ไม่อยากทำอ่ะ เออเดี๋ยวมันได้ใจ เดี๋ยวมันงอนครั้งหน้าอีกก็ขอให้กอดอีก Mali ไม่กอดใครง่ายๆนะ ไม่อยากทำคือปล่อยเขางอนไปเถอะเขาจะงอนอีกนานไหม ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ไม่ ไม่กอด จะงอนต่อใช่ไหม ไม่หายใช่ปะ <laughs> อย่าปลอมจะ ไม่ ฮัลโหล จะไม่พูดเหรอ ไม่คุยกับเขาเหรอเธอ
เขางอน
งั้นงอนจะงอนต่อใช่ไหม
ใช่
นี่มางอแล้วนะ
กอดก่อนถึงจะหายงอน
ไม่กอดอ่ะ จะไม่หายงอนใช่ไหม
ใช่
งั้นเขา งอนคืนนะเธอ ไม่ยอมหายงอนเขามางอแล้วเนี่ย
คุณยืนให้หนุ่มกอดแล้วคุณเดินมาแค่บอกว่าหายงอนหรือยังแค่เนี้ย
ไม่แล้ว Mali ผิดอะไรไม่ใช่ก็ Mali มาง้อแล้ว Mali มาหาถึงที่เลยนะเนี่ยไม่งั้นก็ไม่ทำไม่งั้นก็ไม่มาหรอกจะมาทำไมเสียเวลาตอนแรกว่าจะไปฟาร์มไม้เหมือนกันแหละฟาร์มไม้ยังไม่ทันถึงไหนเลยมีออเดอร์ด้วยเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างแล้วต้องมายืนทำอะไรตรงนี้แล้วคุณก็ไม่ยอมหายงอนเนี่ย
แล้วเป็นความผิดเขาเหรอ
แล้วเป็นความผิดเขาเหรอ
เขาคิดถึงคุณเขาไปหาคุณคุณยืนให้หนุ่มกอดอ่ะ
แล้วเป็นความผิดเขาเหรอเขาก็บอกให้คุณมาได้ก็ไม่ได้ห้ามคุณมาหรือว่าแบบเออบอกให้เขามากอดซะหน่อย
เออความไม่รักก็ออกมา เออ
ฉันชอบกล่องแตก
เข้าใจไหมเนี่ย เด๋อ
ไม่มีกุหลาบมา
เด๋อไม่อยู่เหรอ เหรอครับพี่เด๋ออยู่ปะ
ไม่มี ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันงอนอยู่ อยู่ไม่อยู่ก็ช่าง
อ๋อ จริงๆพี่เขาไม่รักก็ออกมาเว้ยพี่เชื่อผมเถอะ
ผู้หญิงถูกเสมอนะสิเด้อ
ไปฟังเดอะโกสเดี๋ยวพี่กลัวเยอะเลย เด๋อไปเถอะเด๋อ
วันนี้งอนด้วยได้ไหม อืม งอนเหมือนกัน โอเคเรากินขนมต่อ เราไม่ต้องไปฟาร์มกันหรอวันเนี้ย รู้ว่าข้าวไข่จะหมดตู้เหมือนกัน จะชนะทำไม ก็มาง้อแล้วเขาไม่หายงอนอ่ะแล้วให้ทำยังไงอ่ะ ไม่หายก็ไม่หายงอนกลับแม่ง ยืนยันตรงนี้จนเมืองลีไม่ได้การได้งานอะไรเลยเหรอ เราไปฟาร์มกันดีไหม แข่งจ้องตากันเหรอใครกระพริบตาก่อนคนนั้นง้อแต่ดูทรงไม่มีใครง้อแหละ
A few moments later.
เคยอม มาดีกัน เร็วๆ จะได้ไปหาอย่างอื่นทำ เธอ
กอดเขาก่อน
ไม่ ไม่เอาไม่กอด ดีกันเฉยๆไม่ต้องกอดไม่ได้หรอ
เป็นหยังอะกอดเขาบ่ได้เหรอ
โอ๊ย ห้ามกอด กดอุ้มเหรอ ใช่ยังไม่อยากกอด มันง่ายไปแบบเหมือนแบบถ้าเรายอมกอดเขาก็จะแบบ
ได้หรือเปล่า
ให้กอดบ่อยๆ <laughs> กอดเสาเทียม ไม่เอาก็ดีกันเฉยๆไม่ได้หรอ Mali ไม่ได้ผิดซะหน่อย Mali ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ
โอเค
โอเคแปลว่าตกลง
บ่กอดก็บ่กอด
แปลว่าหายงอนโดยที่ไม่ต้องกอด เอ้า คืออะไร เอากุหลาบให้ รีบจบจะแบบงานอันนั้นคือน้อยใจเหรอ เมินเหรอ ทำไมเมินอ่ะ เอ้ยยืนเป็นหมาเลย หงอยเป็นหมาเลยทีนี้ แล้วฉันจะต้องทำยังไงเออ งอนก็งอนมาแล้วแต่ไม่งอหรอก ช่าง แล้วแต่ ไปฟาร์มดีกว่า หรือจะกลับไปซื้อดอกกุหลาบดี เอาแล้วล็อกทำไม ดอกกุหลาบมันเท่าไหร่ ต้องซื้อเหรอ หรือหมีมันแพงกว่ากุหลาบอีกนะ โอ้ย <laughs> ขี่รถโลกลับไปกลับมา เฮ้ย ไม่ได้ฟาวแล้วมั้งวันนี้ ดูไม่แชท Mali มีหมีตั้งหลายตัวไม่ต้องซื้อใหม่เป่า Mali ใช้มือสองได้เป่าเขาจะรู้เป่า นี่ไง <laughs> เขาไม่รู้หรอกเนาะ มีมือสอง <laughs> งอไม่ลงทุน แต่ผมมากกว่า ใครให้มา ได้ใช่ปะเออพี่โจ๊กเฟิร์มเรารับมาได้ ใครให้บ้างไม่รู้ว่าน่าจะ ของคุณเด๋อตัวหนึ่งค่ะให้เขากลับไป อีกตัวหนึ่งเป็น ไม่แน่ใจนะคุณข้าวซอยหรือเปล่า มีคุณข้าวซอย ให้มั้ง แล้วก็ จริงๆมีอีกตัว ของคุณเบอร์2ค่ะ <coughs> ไปเจอจริงจะกล้าให้ก่อนไหมได้ไม่ติดก็ได้ทุกคนผู้หญิงผู้ชายใครจะรู้มีแค่12คนเอง ตอนนี้ตัดหมดแล้วค่ะ ด้วยความที่ พูดแล้วเศร้า นี่เอ้าเมื่อกี้ Mali ลืมเติมน้ำมันรถโล ด้วยความที่ Mali แบบ ใช้เวลาไปกับ เบอร์เลขตัวเดียวเยอะเกินทำให้ตั้งแต่11เป็นต้นไป Mali ตัดไปแล้วค่ะ <coughs> ตอนนี้คือสุดที่เลข10ค่ะ <laughs> ไม่กอดอะไม่อยากกอดอะ ไม่กอดได้ไหม แบบติดกันไปครั้งหน้าแค่กอดแบบไม่ใช่ครั้งหน้าในเร็วๆนี้ ครั้งหน้าแบบนานๆนู่น ไม่ได้หรอ จะไม่ยอมคืนดีใช่ไหม ควักหมีออกมา ควักหมีออกมา
น้อยไป
เออวะ แล้วไงต่อ ใช้ยังไงอะไม่เห็นได้เลย มอบเหรอใช่ไหม มันต้องใช้หรือมันต้องมอบ ไม่เคย <laughs> ไม่เคยให้ใครนะ <laughs> เธอฉันไม่เคยใช้ฉันไม่เคยทำมันต้องทำยังไง F3 แล้วไง พ็อป Teddy เหรอ เอา Teddy ใช่ปะ ฉันต้องทำอะไรอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ มันต้อง เอออะ <coughs> แค่นี้เหรอ แล้วไง แล้วก็เอานี้ให้เขาเหรอ เฮ้ยเขาปิดคุณเขาปิดพี่แชท จบ ต้องให้ส่งให้ได้ก่อน เอามาง้อ มาดีกันเร็ว นะ นะ นะเปิดกระเป๋าหน่อย
คุณจำมื้อที่คุณพาเขาไปโดดร่มได้หรือเปล่าเขา โคเคน
อ๋อ
คุณจำมื้อที่
เขาโอเคอยู่ตรงไหนวะ
คุณพาเขาไปโดด สะพานแดงได้หรือเปล่า
ค่ะ
คุณจำมื้อที่ คุณพาเขาไปโดด สะพานเขียวได้หรือเปล่า
เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำให้เรา
คุณจำได้หรือเปล่าวันที่
แล้วเขาก็จะแบบ
คุณพาเขาไปโดดเคนเหลืองอะ
เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำให้เขาเหรอ
คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาแบบ ย้านความสูงขนาดใดอะ
ค่ะเข้าใจ เราจะให้ Mali ไปโดด ไหมล่ะได้นะ โอ้ยคือเข้าใจเข้าใจเลยอะ โอ้ย เออเออ ก็ได้วะ กอดก็กอด กอดแล้วก็จบนะกอดเราไม่ต้องให้หมีแล้วใช่ไหม ไม่เอาหมีใช่ไหม ไม่เอาใช่ไหม โอเค ไม่ให้ก็ได้อุตส่าห์ไม่เอาหมีมือสองกลับมา <laughs> ไปลุงเอารถลงมาดีกว่า ต้องกอดตรงนี้เหรอคนเยอะนะ ตรงนี้มันคนเยอะอะไว้วันหลังได้ไหม ติดไว้ก่อนได้ไหม หายงอนก่อนแล้ววันหลังค่อยแบบค่อยมาทวง ไม่ได้เหรอ <laughs> โหพี่แชทดูดิพี่แชท พี่แชทดูดิ ก็จะทำแต่ว่าวันนี้มันคนเยอะพี่แชทดูดิ พี่แชทนี่เลเวลเลยนะ <laughs> เลเวลประชาชนเลยนะพี่แชท เอาจริงๆเหรอ ฉันจะกอดผู้ชายต่อหน้าแบบคนเยอะแยะ <laughs> ไม่ได้หรอแบบวันหลัง ค่อยทวงวันนี้มันคนเยอะอะนะ นะ หายงอนก่อนเดี๋ยวกอดวันหลังนะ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  คุณ แบบเดียว3 วิสาม <laughs> ดูดิมันคนเยอะ โอ้ย <laughs> ไม่ไม่ทำได้ไหม คนมันเยอะค่ะพี่แชทเราก็แบบ เดินไปเขาเดินตามไหมเขาไม่ตาม <laughs> จบละ ดูแลเราดักรอที่รถ แล้วเพลงมัน เราดักรอที่รถก็ได้มา ต้องมาแหละ สักวัน ได้ไหม ตรงนี้มารีว่าคนน้อยกว่าปะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ยาวๆ <coughs> บอกคนในเลเวลปิดตา3 วิเขาจะยิ่ง มาดูไหมคะ เขาไม่ได้เหม่อเขามารีเห็นแบบเหมือนตอนที่มารีเดินออกมาเขาก็หันหน้าเข้าไปในเลเวลมารีคิดว่าเขาอยู่ค่ะ ส่งข้อความมาหาที่รถหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้เบรกแน่เลยยกไปเลย
ดูสองคนนี้เมื่อกี้ยืนรอมารีอยู่ตั้งนานพอมารีเดินออกมาเขาเดินออกมาตาม <laughs> ฉันเหนื่อย แก แบบไหนๆก็ ไหนละยืนแอบแอบ <laughs> มันแจ้งแอดมินแต่คนในรีวิวออกให้หมดทำไมมันมีแต่อะไรยากๆจังคะ มันไม่มีช่องทางที่ง่ายกว่านี้หรอคะ นั่งบนรถเขาล็อกหรือเปล่า เอ้ย ไม่ไม่ล็อกด้วย อย่าคาดเบลต์ มา นิ่ง แล้วไงอ่ะเขาไปไหนเราไปด้วยเหรอ พี่วิก RPG แน่ สรุปผิดคัน แป๊บ แป๊บนึง แป๊บขำแป๊บ ขำลั่นหลุดไปเลยเมื่อกี้มันก็ไม่มีคันอื่นเขียวแล้วป่ะพี่แชท เอ้ยดูคุณหัวฟ้าเขานั่งรออีกแล้ว เมื่อกี้เขาก็ยืนรอในเลเวล อาการมันเป็นยังไงสิ มันไม่มีเขียวอื่นแล้วค่ะมารีว่าน่าจะคันนี้แหละ รู้สึกผิดเลย แล้วเขาแบบ ยุ่งอยู่หรือเปล่า เราดันมาแบบ มาจังหวะเขายุ่งๆด้วย อืม ไม่ตอบข้อความด้วยอ่ะ โทรเลย โทรแบบ <laughs> ก็หมีก็ไม่เอาให้ทำไงอ่ะ มันปิดกระเป๋า <coughs> นี่รับช้าด้วยดึงดึง ฮัลโหล
ครับผม
จะไม่ดีกันจริงเหรอ เธอไม่คิดถึงเขาเหรอ เธอไม่อยากคุย เธอไม่อยากให้เขาไปด้วย เธอไม่อยากไปกับเขาเหรอ มาหาที่รถหน่อย
ครับผม
เธอ แล้วคนมันก็ออกมาเยอะอะไรตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้มันไม่เห็นใจเยอะขนาดนี้ ตึงๆ เขาตึงใช่ไหม ฉันทำอะไรผิดเนี่ยยังไม่รู้เลย ตัวประกอบเข้าฉากเยอะจัด เมื่อกี้ อยู่ข้างใน คนข้างในก็เยอะ พอวิ่งออกมาข้างนอกยังเงียบๆอยู่เลย แล้วเดินด้วยแอคด้วย เอ้ยวิ่งเข้าไปให้หมด แค่กอดก็พอใช่ไหม พอยัง พอใจยัง ฮัลโหล อยู่ปะเนี่ย <laughs> ก็เดินมาถึงแล้วก็กอดเลยไม่ใช่เหรอ
ครับ
หายแล้วใช่ไหม
ครับ
เออหายแล้วก็หายก็แค่นั้นไปแล้ว <laughs> เกือบโดนรถชน ได้ฟาร์มสักทีค่ะ <coughs> อะไร
ลงมา
อะไร
ลงมา
ไปไหน ไม่ต้องกอดกลับนะ ไม่ต้อง
ไม่กอดไม่กอด
ทำอะไร
จะไปไหน
ไปฟาร์มไม้ยังไม่เสร็จเลย3 วันละ
ออเดอร์กี่อัน
อืมน่าจะประมาณ100ค่ะ
โอ้ย
เปิดกระเป๋าหน่อย เอาให้เขาไปจะได้ไม่ต้องเอากลับ อ่ะ ไหนๆก็ถือมาละ
ไม่ต้องไปตัดเขามี
เขาอยากไปทำนี่
ไม่ต้องเหนื่อย
<laughs> มันไม่มีอะไรทำ
อยู่กับเขาไง
เธอต้องฟาร์มไม่ใช่เหรอ
ตามอีหยัง
อุ๊ย ผิดท่า
ไอ้คุณนั่งผิดไปเนี่ย
<laughs> ก็ง้อง่ายอยู่อะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำ <laughs> คืนเออมีแกนั่นแหละเอาคืนไปอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ฉันยิ้มอยู่เหรอเนี่ยบ้าจริง
น้องบ้าวน้องบ้าวครับ
ครับผม
น้องบ้าวมีเกเกแบ็กกายไม้
มีครับมีครับเอาเท่าไหร่
เฮ้ย
ยิ้มอะไรก่อน
มีเท่าไหร่
มีหลายอยู่มีหลายอยู่เอาหลายหรือเปล่าอะ
ยิ้มอะไรกินขนมต่อได้ยัง
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่
แล้วฟาร์มก็ไม่ได้ไปฟาร์มทำอะไรก็ไม่ได้ทำ
เรทเท่าใดอะช่วงเนี้ย
ต้องมาตามง้อผู้ชายที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ใช่ความผิดของเรา คราวหลังนะ คราวหลังคือใครก่อนเราต้องเดินหนีใช่ไหม คำว่าหวานไว้เกิน
คุณ
ค่ะ
ยิ้มอีหยังอะยิ้มอีหยัง
ไม่มีอะไรค่ะอารมณ์ดี
โอเค
เฮ้ย
อารมณ์ดีอีหลีหรือเปล่าเนี่ยเสียงแปลกๆนะ
อารมณ์ดีทำไมกินขนมอยู่
อ่าโอเค
ผมยิ้มไม่ได้เลยสวัสดี First Time Chat คุณพิกเลตค่ะขอบคุณนะคะ
กินขนมนี่คือแบบ เปิดกล่องครับเปล่า
ไม่ค่ะไม่ เรามาทำอะไรที่นี่ เราควรจะไปฟาร์มไม้นะพี่แชท สรุปง้อได้แล้วใช่ไหมฉันจะได้งอนกลับ เสียเวลาใช่ไหมไม้ก็ไม่ได้ไปทำกว่าจะง้อได้ง้อยากเหลือเกินนะต้องให้ Mali มาง้อเธอเป็นใครก่อนฉันง้อเธอทำไม
หิวหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เอา250ครับ
แบ็กแมนบอแบ็กแมนบอ
แบ็คครับแบ็ค
โอเคโอเค
เขาบอกจะเอาให้ไม่ได้อยากได้อยากให้เขาเก็บไว้
เลท 800นะ
อ่ะได้
แบบ
พี่จอนสวัสดี
เพราะว่าเขาต้องฟื้นของ
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวอารมณ์ดี
ไอ้ชาตะวันน่ะเจอว่าเปล่าพี่จอน
มาริคิดว่านะ ทำไมมันเสียงสอง อารมณ์ดีอะไรเมื่อกี้ยังงอนอยู่เลย
ไม่รู้
ไม่ก็อยากให้เขาแบบ
เหนื่อยเรื่อยๆ
เก็บไว้ฟื้นของไงของแก๊งอะ
เอ้ย กู้ได้ไหมล่ะ
มันน่าจะแบบ
ปล่อยกู้ไหมล่ะ
น่าต้องใช้เยอะ
ไปคิงไปซื้อดีกว่าชาเขียว
แต่เพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ
เจอกันพี่จอน เจอเลย
เสียเด้อนะ วันนี้ไม่ชอบผู้ชายเปย์ค่ะ ชอบทำงานเองต้องยากลำบากหน่อย
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ยังยืนตึงใส่กันอยู่เลยอะครับ
เมื่อกี้การแสดงค่ะรักกันดี
ทำไมตอนนี้ขี่ คอกันแล้วอ๋อ
ใช่เขาก็ฮักกันดีคือเก่า
โอเคโอเคโอเค
อีหยัง
ครับการแสดงเหมือนจริงมากเลยนะครับ
<laughs> อะไรครับเนี่ยเออดีกันละ
ฮัลโหล
ช่างมาเถอะ
ครับส่งมาเลยส่งมาเลย
เฮ้ย
ฉันจะงอนต่อละอีกนิดนึงอะ
อะไรวะ ชื่ออะไรนะกะปิเอ้ยไม่ใช่
Mali
Mali
เออ <laughs> สวัสดีค่ะพี่บ่าว
หวัดดีน้องบ้าวเอ้ยน้องสาว
น้องสาว
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
ผมดูอะไรอยู่ครับเนี่ย
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
Mali เดินไม่เป็นเหรอลูก
เจ็บขาค่ะอุ้ยเจ็บมาก
อืม
บ่ให้ย่างครับบ่ให้ย่างเดี๋ยวเมื่อย
ตายซะ อ๋อโอเค อืม
วันนี้การละครค่ะ โอ้ยเหนื่อย เหตุการณ์ไม่ถึง20 นาทีเมื่อกี้หายไปไหน
โอ้โห
โอ้โหอะไรกับใครนี่
ไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้เว้าที่ได้ยินได้ยังไง
นึกว่าพูดอะไรเพราะเมื่อกี้
ขอจอดรถหน่อยครับ
คนนี้
หลุดไป
ขอจอด
คือใคร
ทิ้งอ่ะ
รถหน่อยครับ
คือคุณสิงโตเหรอ
ครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้วไปเห็นอย่างต่อคุณพี
นี่ สายกระดาษ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้อะไรอ่ะ
ตอนนี้ละกันดี
นี่หยัง
คืออะไร
อย่า
เมื่อเช้าพูดว่าไงเมื่อเช้าพูดว่าไง
สวัสดีค่ะ
ว่าไว้อย่าง โอ้ยคุณพีแต่เขาจีบจะโดนเขา
โอ้โหเมื่อเช้าพูดว่าไง
เป็นห่วงเป็นใยละ
ยังไงวันนี้เขา
สิงโตต้องตัวแดงอ๋อเหรอ อ๋อนี่คุณพีทใช่ไหม
เออ
น่ารัก
ลูกแมวเหี้ย
เมื่อเช้าว่ายังไงคะ
อะไรนะ
เมื่อเช้าเขาว่ายังไงคะ
เอามางอแล้วไง
เปล่าหรอกเมื่อเช้าเขางอแงน่ะ
งอแงว่า
เขาเศร้าเขาบอกว่าเขาเศร้าเขาบอกว่าเขาโดนหักอกมา
เศร้ายังไง จริงเหรอ ใครหักอกคะคุณเด๋อ
ใช่ เขาบอกว่า Mali ให้ผู้ชายคนอื่นกอดมันไปนั่นน่ะไปเศร้าอยู่ที่ตัดไม้กับผมอ่ะ
ก็ Mali ไม่ได้กอดคนอื่นซะหน่อย Mali ผิดอะไร
ไม่ผิดอะไรหรอกไปยืนให้คนอื่นกอดได้ยังไง
ว่าเป็นยังคุณพีทแล้ว
โอเคโอเคโอเคหายกันหายกันหายกัน
อ่ะถูกไหม ถูกไหม
ไม่พูดแล้ว
เป็นผมผมไม่ยอมนะเด้อ
เออโอเคครับ
คุณเด๋อยอมไหมคะ
เฮ้ยก็คงยอมแล้วแหละดูทรงแล้วไม่งั้นไม่ได้เกาะหลังขนาดนี้หรอก
ยอมครับยอมครับ
นี่
คุณพีท
เอาเพชรดีกรีกูคืนมา
คุณพีท คุณพีทก็มีเด๋อตลอดเด๋อมีเด๋อมีพีทตลอด
เฮ้ยต้องนั่งไหม พี่เด๋อมีพี่
ไม่ไม่ไม่ไปแล้วผมขายกระดาษแล้วผมช่วยมือละ
ครับเจอกันครับ
เจนครับเจนครับ
เจอกันค่ะ เขาเห็น Mali กอดผู้ชายที่ทำเรื่องวัน Mali ไม่ได้เป็นคนกอด
อ่ะเดี๋ยวไปเผาใหม่ก่อนเอารถคุณไปนี่เลย
ได้ค่ะ
ขึ้นเลย
Mali ไม่ได้กอดใคร ไม่เคยกอดใครเลย พี่โบ Mali ก็ไม่เคยกอด ไม่อยากกอดด้วยค่ะกับพี่โบกับ Mali ไม่เคยกอดกันเลย ไม่รู้จำไม่ได้คนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้กอดบ้างเป็นเรื่องปกติ หรือมันไม่ปกติหรอ เขากอดกันปกติป่ะคุณ
คุณ
แค่เขาไม่เห็นใช่ไหม คะ อะไร
คุณน่ารักจัง
ขำเลย น่ารักอะไร น่ารักอะไร
ไอ้รู้
บ้าบออยู่ก็ชม
คุณน่ารักไง
ไอ้บ้า แล้วอยู่
หรือไม่จริง
ชมทำไม น่ารักอะไร อะไรน่ารักอะไร บ้าจริงฉันยิ้มอยู่เหรอนี่บ้าบ้าจริง แค่เขาชมแบบ เรื่องปกติป่ะใครๆก็ชม ใครๆก็ชมฉันเถอะใครๆก็ชมว่าฉันน่ารักเรื่องจริงทั้งนั้นแหละฉันจะยิ้มทำไม
คุณและคุณและคุณน่ารักเกินกว่าใคร ฉันอยู่คนเดียวมาตั้งนานหลายปี แต่ถ้ามีคุณมาอยู่ด้วยกันก็ดี